ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
มันทำหน้าเคิมด้วยนะ ขวานมาหามามีได้เร็ว ของขวัญ น้องของขวัญ น้องของขวัญเฝ้าพี่แป้งทำไมอ่ะ ขวาน ขวานลูก ขวัญง่วงอะไรขนาดนั้นน่ะขวาน น้องลูก แล้วแต่ แล้วแต่นะของขวัญนะแล้วแต่นะ อย่ามาง้อนะ เขาเป็นไรอ่ะพี่แป้งเขาเฝ้าพี่แป้งทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะลูกมาเข้ามาในหน้าจอไลฟ์มามีหน่อยเร็วพี่แป้งพามาหาเลยเนี่ยเฮ้ยดูน้องมองพี่แป้งตลอดเลยดูดิ ว้าย ว้ายดูมองพี่แป้งใหญ่เลยอ่ะโอ้ยพี่แป้งเขาไม่ได้ให้กินอะไรแล้วลูก มันหมดโควต้ากินของอร่อยแล้วนะ มื้อเย็นเราต้องไดเอทนะคะ มื้อเย็นเราต้องไดเอทนะ มีคนอยากเจอน้องของขวัญเต็มเลยอ่ะ มีคนอยากเจอน้องของขวัญเต็มเลยอ่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อของขวัญนะคะถึงหน้าตาหนูจะไม่สวยแต่หนูเป็นคนจิตใจดีนะ หนูอ่อนโยนค่ะ หนูอ่อนโยนค่ะหนูเป็นคนอ่อนโยนแล้วหนูก็เดินถอยหลังได้ด้วยค่ะเดี๋ยววันหลังหนูจะมาเดินโชว์โอ้โอ้โอ้หนูก็ปัดหน้าตาอย่างนี้ได้ด้วยค่ะโอ้โหคิดว่าลูกลิงคิดว่าลูกลิงอ่ะก็คิดลูกลิงอ่ะ ไม่ใช่ลูกลิงเหรอ ไม่ใช่ค่ะ นั่นเป็นลูกหมาเหรอ โอ้ลูกหมาเหรอ อุ้ย สวัสดีคุณผู้ชมยัง สวัสดีคุณผู้ชมยัง สวัสดีค่ะค่ะ แค่ขี้ตาทำไมอะลูก ทำไมคะ น้องอ้อน น้องอ้อนเหรอคะเฮ้ยหนูยังอยู่ค่ะ เฮ้ย มันน่ารักมากน่ารักจริงๆอ่ะคนเนี้ยเห็นไหมบอกว่าหน้าตาไม่ดีแต่นิสัยน่ารัก นิสัยน่า ลูกแมวหรือเปล่าเนี่ย หนูใช่ลูกแมวเปล่าจ๊ะหนูใช่ลูกแมวทำไมคะ ขวัญ ค่ะ น้องของขวัญน่ารักมากมีแต่คนชมน้องของขวัญแบบป้าต้องดีใจเลยล่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ หนูหน้าตาน่าไม่น่ารักแต่หนูจิตใจดีนะคะใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะลูกปะ เอ้ามีคนอยากขอออกกล้องมาเลยไหนๆก็มาแล้วมาเลย มาอีกแล้ว จับหมาใส่ฟิลเตอร์ ทำยังไงอ่ะ ทำไงจะใส่ฟิลเตอร์ให้หมาได้อ่ะ คริสติน คริสติน แม่เองไปไหน แม่เองไปไหน แม่เองไปไหนครับ พี่ตินสุดหล่อมาอีกแล้วผมชอบออกกล้องครับคริสตินชอบออกกล้องแล้วก็ชอบแย่งซีนด้วยครับ ผมชอบแย่งซีนทุกคนครับ แล้วก็ชอบให้เกาถ้าเกาก็จะง่วง เกาก็จะง่วงครับ พี่ปุ๊กจะมีโอกาสเล่นบทร้ายไหมคะคงจะแซ่บมากน่าจะมีนะคะแต่ว่า พี่อยากเล่นร้ายที่มัน ไม่วีดวายกระโต้หูอ่ะ ร้ายแบบ ร้ายจริงๆร้ายเหมือนเราจริงๆอย่างเงี้ย น่ารักทั้งสองตัวเลยค่ะชอบมากมี3ตัวนะคะทำไมพี่เห็นแค่2อ่ะยังไม่เห็นตัวไหนหนูจะเอามาโชว์อีก สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะเพิ่งเห็น2ตัวตัวที่3สีอะไรคะมีสีส้มนะคะสีชมพูและสีเขียว ตัวนี้คือสีเขียวตัวเมื่อกี้คือสีโอ๊ยเจ็บนะที่ตินโดนอ่ะโดนเท้าหมา นี่ เอาไว้ปัดแก้ม หอมมากก้นหอมมาก ทานข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องหนึ่ง อายูฟาเมมาซี สวัสดีค่ะน้องสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ตัดขนแพงไหมตัดเองค่ะตัดเองที่บ้านถ้าไปตัดที่ร้านก็800ถ้าไปตัดที่ร้านก็800แต่งตัวแซ่บมากแม่กูเบาๆนะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายปะ พี่ปุ๊กต้องควบคุมอาหารการกินทุกวันไหมคะก็มีวันที่หลุดบ้างค่ะแต่โดยปกติแล้วก็ควบคุม เดี๋ยวก็กินข้าวแค่2มื้อตอนเที่ยงกับเย็นนะคะก็เหมือนทำ IF กินหมูกระทะไหม ชอบกินมาก เชื่อป่ะ แต่ว่าก็จะกินแบบมื้อบ่ายแบบว่า เที่ยงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็จะแบบว่าย่อยสลายได้แบบได้ดีอยู่ค่ะ แต่ถ้าเรากินเย็นๆอย่างเงี้ยมันก็อ้วนไงคะทุกคน เราก็เป็นคนหนึ่งที่อ้วนง่ายเหมือนกัน เพราะนั้นเราก็เลยจะกินแบบ มื้อแบบ แล้วนะ แบบบ่ายสามบ่ายสี่อะไรเงี้ย คือกินก่อนที่จะเป็นมื้อเย็นอะถ้าเราอยากกินจริงๆนะ แล้วแบบเลยเวลาเที่ยงมาแล้วอะ